สวัสดีครับ วันนี้คอกแดนดอกบัวนะครับ ก็ อยู่กับผมเช่นเดิมครับครูหมูครับคอกแดนดอกบัวครับ วันนี้ก็ อยู่กับฮาเล่นะครับสุนัขเพศเมียนะครับ อายุ 8 เดือนเศษนะครับ วันนี้นะครับจะมาพาฝึก สุนัขไทยหลังอานนะครับ ฝึกไม่ยากครับสุนัขไทยหลังอาน นะครับ เทคนิคง่ายๆเลยคือ ต้องมีสิ่งล่อใจนะครับ อย่างวันนี้ นะครับ มีขนมมาให้นะครับ มีแครกเกอร์มาให้ นะครับใช้แครกเกอร์ขนมแครกเกอร์นะครับ เป็นตัวล่อในการฝึก นะครับ อย่าลืมว่า เป็นแรงคล้ายๆกับว่า เป็นแรงกระตุ้นให้เขาปฏิบัติตามนะครับ เขาได้รับรางวัลเขาก็จะปฏิบัติตาม นะครับ อยากให้เขาทำอะไรก็ ใช้สิ่งล่อใจ นะครับ เพื่อที่จะให้เขาได้ปฏิบัติตาม นะครับ แล้วก็เทคนิคอย่างหนึ่งเลยคือ บางคนนะครับ บางคนที่ซื้อสุนัขไปเนี่ย อาจจะไม่สามารถ control สุนัขได้ นะครับ นั่นคือ เขาอาจจะไม่เคยพาสุนัขเข้าสายจูง นะครับ คือสุนัขไทยหลังอานแล้วนี่ต้องย้อนเลยคือเขาเป็นสัตว์สังคม นะครับ นั่นก็คือ ต้องการความเป็นผู้นำ เมื่อใดที่เขาคิดว่าเขาเป็นจ่าฝูง เราจะไม่สามารถ control เขาได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นจ่าฝูง ในจำนวนของสุนัขไทยหลังอานทั้งหมดที่เรามีให้ได้ นะครับ นั่นก็คือเราจะสามารถ control ฝึกให้เขาเชื่อฟังได้ง่าย ๆนะครับ เพราะฉะนั้น การที่เรามี ขนมมีอาหารพิเศษ นะครับ เพื่อที่จะ เอามาให้เขา ในตอนที่เรา ต้องการให้เขาปฏิบัติตามคำสั่ง นะครับต่อไปก็ไม่ต้องแล้วนะครับนานๆครั้งก็ค่อยให้ที นะครับนานๆครั้งก็ค่อยให้ที นะครับ ทีแรกต้องฝึกด้วยวิธีนี้นะครับต้องฝึกด้วยวิธีนี้เพื่อที่จะให้เขาได้เชื่อฟัง นะครับ ให้ทีละน้อยนะครับ ให้ทีละน้อยไม่ต้องให้เยอะ นะครับเขาก็จะได้ เชื่อฟังคำสั่งเราได้ง่าย ให้ยืนให้สวยก็ยังได้เลยครับ ทีนี้ก็พาเขาเดินนะครับการเดินคือสุนัขต้องอยู่ใน แนว นะครับคือ อย่าให้หมาพาเราวิ่งลากเราวิ่งไป นะครับลากเราวิ่งไปอันนั้นไม่ใช่แล้วเราไม่สามารถคอนโทรลไม่สามารถควบคุมหมาได้ นะครับ ก็ให้เขาอยู่ในแนวกับเรานะครับจับเชือกจูงให้สั้น นะครับเชือกจูงให้สั้นเชือกจูงตรงนี้นะครับแนะนำให้เป็นเชือก นะครับหรือเป็นผ้า นะครับเพราะว่าถ้าเป็นโซ่เหล็กเจ็บมือครับ ในการที่จะฝึกนะครับหรือถ้าสุนัขตัวไหน เขาแรงเยอะในส่วนนี้เราอาจจะใช้โซ่กระตุกก็ได้นะครับในส่วนที่เป็นลำคอ นะครับ พาเดิน เดิน มา มุมกล้องมันน้อยนะครับ ตั้งกล้องขออภัยด้วยนะครับอาจจะไม่กว้าง ตอนนี้พามาฝึกอยู่ที่ลานหน้าบ้านนะครับ นั่งลง นั่ง นั่งลง นั่งลง นี่ถ้าต้องการถ้าสั่งเขาไม่นั่งก็ต้องกด เห็นไหมครับ เก่งมาก เดิน เดิน ถ้าเขาไม่มาหรือถ้าเขาไม่ตามนะครับก็ใช้ขนมเป็นตัวล่อนะครับใช้สื่อเป็นตัวล่อนะครับเขาก็จะตามเราประมาณนี้นะครับ ฝึกครั้งสองครั้งนะครับ หรือประมาณ เล็กน้อย นะครับระยะเวลาเล็กน้อย ไม่นานนะครับเขาก็จะตามเราได้ อันนี้เป็นการฝึกครั้งแรกนะครับสุนัขตัวนี้ แต่ก่อนหน้านี้คือไม่ได้ ใช้ขนมล่ออาจจะเข้าสายจูงบ้าง นะครับ นั่งลง นั่งลง นั่ง นั่งลง นั่งลงก่อน นั่งลงก่อน ไม่นั่งไม่ให้ นั่งลง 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 นั่งลงเร็ว ต้องกดครับ นะครับก็จะฝึกประมาณนี้นะครับไปเรื่อยๆ คำสั่งที่นั่งหมอบคอยอะไรต่างๆพวกนี้เขาก็ฝึกประมาณนี้แหละครับ นะ ก็ ฝากไว้ให้คนเลี้ยงสุนัขโดยทั่วไปนะครับคือ อย่าเลี้ยงปล่อยจน ไม่สามารถ control นะครับจนไม่สามารถควบคุม สุนัขไทยหลังอานเหล่านี้ได้นะครับก็จะเป็นปัญหาต่อไป นะครับ อีกไหม อีกไหม มีเวลาฝึกนะครับ อย่างน้อยก็ วันละ10 นาทีเช้าเย็นหรือวันละ10 นาทีนะครับมีเวลาอยู่กับเขา มีเวลาอยู่กับสุนัขนะครับได้ลูบได้เช็ดได้สัมผัส นะครับเหล่านี้ล้วนแต่เป็นการสร้างความคุ้นเคยนะครับความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับ ปัญหาสุนัข ที่ดุเกินไปนะครับก็จะไม่เกิดขึ้น ในคอกของเรานะครับที่เราเลี้ยง นะครับ โอเคครับ อันนี้คือเทคนิคง่ายๆนะครับอ่ะพาอีกรอบ อ่ะ เร็ว อ่ะ เดินมาทางนี้ อันนี้เป็นการฝึก ที่ไม่ใช่ลักษณะของการฝึก เพื่อนำสุนัขไปประกวด หรือ แข่งขันใดๆนะครับคือเป็นการฝึกเพื่อที่จะ คอนโทรลเขาให้ได้นะครับ อีกไหม เดี๋ยวให้ แจกก่อน นั่ง เก่งมาก ได้รับรางวัลนะอีกเที่ยว มาหน้าบ้านเลย สังเกตว่าเขาจะจดจ่อนะครับที่ขนม เขาก็จะตาม นี่เทคนิคง่ายๆนะครับ นั่งลง นั่งลง โอเคเก่งมาก ลอง นำไปฝึกดูนะครับเพื่อที่จะสามารถคอนโทรลสุนัขนะครับ แล้วก็ เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับ ก็ โอเคครับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับก็ ฝากไป ผู้ติดตามนะครับ ได้ลองฝึกดู นะครับแก้ปัญหาสุนัขที่ไม่มีความไว้เนื้อเชื่อใจ นะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยว ในคลิปต่อๆไปนะครับก็จะ นำสาระดีๆนะครับเกี่ยวกับการเลี้ยงสุนัข ไทยหลังอานหรืออาจจะนำไปประยุกต์ใช้กับสุนัขสายพันธุ์อื่นๆก็ได้ นะครับไม่ได้แตกต่าง นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ